กินข้าวหม้อเดียวกันแต่กัดกันยิ่งกว่าหมา
ไอ้ดินขอรับมันลักลอบไปเจอคุณราตรีแล้วก็ล่วงเกินคุณราตรีขอรับ
กินบนเรือนขี่รถหลังคา เอ็งทำระยำอัปรีกับลูกสาวข้าดิน
คุณพ่อเจ้าคะ เข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว
ลูกไม่ต้องออกโรงป้องมัน
มิได้เจ้าค่ะ ลูกต้องปกป้องคนดีที่ช่วยลูก คุณพ่อเจ้าคะ ลูกออกไปทวนท่ารำที่ท่าน้ำเจอกับนายดิน ลูกกำลังจะกลับเรือนแต่สะดุดล้มขาแพลง
มันคงสบโอกาสอาสาไปส่งคุณหนูแต่กระผมเห็นนะขอรับว่ามันตั้งใจอุ้มประคองหวังจะล่วงเกิน ถ้ากระผมไม่เข้ามาห้ามเอาไว้มันอาจจะพาคุณหนูไปทำไม่ดีไม่ร้ายขอรับ
ในบวร เลิกคิดเองเออเองได้แล้ว คุณพ่อเจ้าคะ ในดินอยากช่วยลูกแต่เกรงจะเป็นที่ครหา จะตามบ่าวหญิงมาช่วย แต่ลูกเป็นคนขอร้องให้ในดินอุ้มลูกมาส่ง เพราะลูกรู้ว่าในดินบริสุทธิ์ใจ ไม่มีใครคิดอกุศล
จริงหรือไอ้ดิน
กระผมกราบขอโทษท่านเจ้าคุณขอรับ ถ้าทำให้ท่านเจ้าคุณไม่พอใจขอรับ
ไอ้บวร
ขอรับ
ข้ารู้ว่าพวกเองรวมทั้งเมียอคติ ใจตั้งเป็นศัตรูไอ้ดินมาแต่บ้านโพทอง พอสบโอกาส เลยหาเรื่องเล่นงานมาให้จมดิน พวกเองอยู่เรือนข้า พึ่งใบบุญข้ากินข้าวหม้อเดียวกัน พวกเองต้องช่วยเหลือเสริมส่งให้มันได้ดิบได้ดี รับคำข้า มิเช่นนั้นออกจากเรือนข้าไปซะ ว่าอย่างไรไอ้บวร
ขอรับ กระผมจะลืมเรื่องบาดหมาง จะช่วยท่านเจ้าคุณดูแลดิน ให้เป็นใหญ่เป็นโตขอรับ
กระผมน้อมรับคำท่านเจ้าคุณขอรับ
คนบ้านเดียวกันก็ต้องรักกันเจ้าค่ะ
หมดเรื่องหมดราวแยกย้ายไปนอนได้แล้ว
ครับ
เจ้าค่ะ
ลูกยังเจ็บขา ไม่ควรลงส้นเท้าหนักนัก
เจ้าค่ะ
หลังจากนี้ไม่ต้องลงเรือนไปที่ท่าน้ำอีก
คุณพ่อไม่ให้ลูกฝึกรำ หรือไม่ให้ลูกพบในดินกันแน่เจ้าคะ
เป็นลูกพญานาค ทำตัวให้สมเกียรติ ถึงพ่อจะชื่นชอบไอ้ดิน ปลุกปั้นให้มันได้ดิบได้ดีเป็นตัวพระตัวเอกของพ่อ แต่มันคนละชั้นกับเรา อย่าลดตัวไปเกลือกกลั้ว
เจ้าค่ะ
แม่พวง คอยกำชับดูแลราตรี อย่าให้ข้าอับอาย
เจ้าค่ะ การคบหาเสพสมกับพวกชั้นต่ำ จะทำให้ท่านเจ้าคุณเสื่อมเสียเกียรติ อีฉันทราบข้อนี้ดีเจ้าค่ะ